วงจรปิด ของ Poppy Playtime ได้ตรวจจับเจอ มือของ Mommy Long Legs ซึ่ง Mommy Long Legs เนี่ย มาอยู่ใน chapter 1จริงๆหรือเปล่า หรือมันเป็นมือของใครบางคนหรือเปล่า หรือมีคนตายอยู่ในนั้นหรือเปล่า วันนี้เราจะมาดูกันฮะ ว่าเราเจอกันที่ห้องไหนนะฮะ เดี๋ยวผมให้ดูในเกมจริงก่อนว่ามันมีจริงๆไหม ในเกมจริง รอนะฮะ รอนะฮะ โอเคฮะ เกมจริงๆเนี่ย เหมือนว่ามันจะไม่มีอะไรเลยนะฮะ มีแต่ฮักกี้ตัวเดียว แบบนี้นะฮะ แบบนี้นั่นเอง ฮักกี้ตัวเดียวก็ เหมือน Mommy Long Legs มันอยู่ในนั้นจริงๆนะฮะ ถ้าเกิดใครไม่เชื่อ ลองไปดูในกล้องกัน เดี๋ยวผมไปดูในห้องกล้อง วงจรปิดนะฮะ ตอนนี้เราก็มาอยู่ใน กล้องวงจรปิดของ Poppy Playtime แล้วนะฮะ เดี๋ยวผมจะให้ดูว่าผมเจอมือของ Mommy Long Legs ตรงไหน นี่ฮะ จะเห็นได้ชัดว่าตรงนี้มันมีมือของ อะไรบางตัวอยู่ตรงนี้นะฮะ เหมือนมันเป็นมือของ Mommy Long Legs ยังไงไม่รู้นะฮะ จริงๆ นี่ผมซูมให้ดูเลย นี่ มันคือมือของ Mommy Long Legs นะฮะ นี่ก็ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะฮะผมเพิ่งเจอเมื่อกี้เลย ผมเพิ่งเจอเมื่อกี้นะฮะ เมื่อกี้ผมเปิดกล้องวงจร พอผมมาดูปุ๊บผมก็ได้เห็นมือของ Mommy Long Legs อันนี้นะฮะ โอเคไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าฮะ